เจริญพรญาติโยมทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพ จะได้มาธรรมเทศนา ว่าด้วยเรื่อง ของพระพุทธศาสนา ซึ่งมีอยู่ว่า อริยสัจสี่ ข้อปฏิบัติอันเป็นกลางที่พระโคตมพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยปัญญา อันยิ่งย่อมเป็นไปเพื่อ เข้าไปสงบระงับ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความรู้ดี เพื่อความดับ และเพื่อนิพพาน เป็นหลักคำสอนหนึ่งของพระโคตมพุทธเจ้า ซึ่งแปลว่า ความจริงอันประเสริฐ ความจริงของพระอริยบุคคล หรือความจริง ที่ทำให้ผู้เข้าถึง กลายเป็นอริยะ มีอยู่สี่ประการคือ หนึ่ง ทุกข์ คือสภาพที่ทนได้ยาก ภาวะที่ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ สภาพที่บีบคั้น ได้แก่ ชาติ การเกิด ชรา การแก่ การเก่า มรณะ การตาย การสลายไป การสูญสิ้น การประสบกับสิ่งอันไม่เป็นที่รัก การพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รัก การปรารถนาสิ่งใดแล้ว ไม่สมหวัง ในสิ่งนั้น กล่าวโดยย่อ ทุกข์ก็คืออุปทานขันธ์หรือขันธ์ห้า สอง สมุทัย สาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์อย่างแท้จริง คือความทะยานออก ทำให้มีภพอีกเป็นไปกับความกำหนัด ด้วยอำนาจความเพลิดเพลิน เพลินยิ่งในอารมณ์นั้นๆ ได้แก่ตัณหาสาม คือ กามตัณหา ความทะยานออกในกาม ความอยากได้ทางกามารมณ์ ภวตัณหา ความทะยานอยากในภพ ความอยากเป็นนู่นเป็นนี่ ความอยากที่ประกอบด้วยภวทิฏฐิ หรือ สัสสตทิฏฐิ และ วิภวตัณหา คือความทะยานอยากได้ในความปราศจากภพ ความอยากไม่เป็นโน่นเป็นนี่ ความอยากที่ประกอบด้วย วิภวทิฏฐิหรือ อุจเฉททิฏฐิ สาม นิโรธ คือความดับทุกข์ ก็ข้อนี้แลเป็นความดับทุกข์ ความดับโดยสิ้นกำหนัดโดยไม่เหลือแห่งตัณหา นั้นๆและใดๆ จาโค ความสละตัณหานั้น ปฏินิสสโค ความว่างตัณหานั้น มุตตติ การปล่อยตัณหานั้น อนาตอนาระโย ความไม่พัวพัน ความไม่พัวพันแห่งตัณหานั้น ประการที่สี่ มรรค คือแนวปฏิบัติที่นำไปสู่นิโรธ หรือนำไปถึงความดับทุกข์ ความดับโดยสิ้นกำหนัดโดยไม่เหลือแห่งตัณหา มีองค์ประกอบอยู่แปดประการก็คือ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ สอง สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สาม สัมมาวาจา เจรจาชอบ สี่ สัมมากัมมันตะ กระทำชอบ ห้า สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพชอบ หก สัมมาวายามะ พยายามชอบ เจ็ด สัมมาสติ ระลึกชอบ แปด สัมมาสมาธิ ตั้งใจชอบ ซึ่งรวมเรียก อีกชื่อหนึ่งได้ว่า มัชฌิมาปฏิปทา หรือ เรียกว่า ทางสายกลาง กิจในอริยสัจสี่ กิจในอริยสัจคือสิ่งที่ต้องทำต่ออริยสัจสี่แต่ละข้อได้แก่ หนึ่ง ปริญญา ทุกข์ควรรู้ คือการทำความเข้าใจปัญหา หรือสภาวะที่เป็นทุกข์อย่างตรงไปตรงมาตามความเป็นจริง เป็นการเผชิญหน้ากับปัญหา สอง ปหานะ สมุทัย ควรละคือคือการกำจัดสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ เป็นการแก้ปัญหาที่เกิดต้นตอ สาม สัจฉิกริยา นิโรธ ควรทำให้แจ้ง คือการเข้าถึงภาวะดับทุกข์ หมายถึงภาวะที่ไร้ปัญญาปัญหา ซึ่งเป็นจุดมุ่งหมาย สี่ ภาวนา มรรคควร เจริญ คือการฝึกอบรมปฏิบัติตามทางเพื่อให้ถึงความดับแห่งทุกข์ หมายถึงวิธีการหรือทางที่จะนำไปสู่จุดหมาย กิจทั้งสี่นี้จะต้องปฏิบัติให้ตรงกับมรรค และ แต่ละข้อ ให้ถูกต้อง การรู้จักกิจในอริยสัจนี้เรียกว่า กิจ ญาณ กิจญาณเป็นส่วนหนึ่งของญาณทั้งสาม หรือญาณทัศนะ สัจจญาณ กิจญาณ กตญาณ ซึ่งหมายถึงการหยั่งรู้ครบสามรอบ ญาณทั้งสาม เมื่อ เข้าคู่กับกิจในอริยสัจทั้งสี่ จึงได้เป็นญาณทัศนะ อาตมาภาพได้แสดงธรรมเทศนาล่วงเวลามาเป็น ระยะเวลาหนึ่ง ก็ได้สมควรแล้ว ขอให้ทุกท่านเจริญ อยู่ในศีลธรรม มีสติใช้ ดำเนินชีวิตอย่างทำนองของธรรม เจริญพร